มานมานพี่น้องมาน กำลังใส่แล้วเนาะ โอ้บ่เอิกนี่มันตึงเกิน พี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังใส่มันเด้อ โอ้ปลาอีหยังนี่บ่เอิก
ปลาปาก
โอ้ น้องพี่น้องสบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกล่าวทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าแล้วพี่น้อง ตอนนี้น้องต่ายก็สิไปใส่หม่องกับไอเอิร์กเนาะไปใส่หม่องอยู่หัวหน้าพี่น้องน้ำแกงมาอีกแล้วโอ้ อุกใจขนาด โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำสิทอมเขาพอแล้ว เพิ่นแจ้งมาให้เตรียมเครื่องเตรียมของเบิดแต่น้องผู้ใดก็ได้ แต่ว่าน้ำมันสิมาแบบบ่ฮู้โตเลยนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะเพิ่นเพิ่นก็สั่งมาเนาะ แน่ เดี๋ยวน้องต่ายสิไปใส่หม้องอยู่หัวหน้าเนาะพี่น้อง จักสาวๆเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามื้อนี้อารมณ์บ่ดีปานใด ว่าเดี๋ยวสิ ไปยามม่องเออไปใส่หม่องก็เออก่อนมาส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อ เออก็ย่างก่อนใบๆเนาะ น้องแก้วมันก็สิลงไปคือกันเนาะพี่น้องนี่น้องแก้ว มึงจะไปใส่นะ มึงจะถือหูไปใส่ คอยว่าเนาะพี่น้องว่าให้น้องแก้วปิ้งไก่กินน้องแก้วก็บ่ป้าจีเนาะไก่เห็นได้อยู่ เมามาเนาะเชียดหรือบ่เฮ็ดเขาตัดขาดกัน <laughs> เออ เออรักปิ้งไก่แม่จะรอดเขาไปตัดขาดกัน <laughs> นี่หน้ากับไก่กันนี่ก็น้อยตัดขาดกันได้เอื่อยกับน้องนี่ถามว่ายังมีเรื่องปิ้งไก่กินโลด เออมันไปเห็นนะพี่น้องเนี่ยน้องตาจีอันนั้นเนาะ จีต้องไปอันนั้นก่อนไปยามหม้อก่อนไปนะมึงก็เฮ็ดคลิป ยามตอนกูตีนะ มึงก็เฮ็ดคลิปยามตอนตี เพราะว่า เออเพราะว่ายามตอนนะกูเฮ็ดดอก ท้าแน่เออ โอ้ยเอิกนี่ก็ไปบ่ถาเนาะ เขาก็โอ้ซุ่มเบิดอะ นี่เนาะ ขนาดก็มีแต่หยามีแต่น้ำจับ ไม่ไม่เธอ รักฉัน แค่ไหน ฉันทำได้ ทุกอย่าง โอ้ยมีแต่น้ำจับไป ไอ้เอิก ทานไอ้เป้ โอ้ตอนนี้ พอยเอาก็กล้วยลงมาปลูกอยู่ซาเนี่ยเอิก โอ้ไอ้เอิกเพิ่นเอาก็กล้วยลงมาปลูกอยู่ซานะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ด เพื่อนหอเนาะคันเพิ่นได้เมียเพิ่นสิเอาเมียเพิ่นมานอนอยู่หัวหน้าเนาะเฮ็ดกระตูบเลยเนาะ เพราะว่า นอนอยู่เที่ยง มันก็เที่ยงเนาะไอ้นอนบ่วิดกัน นี่เนาะ นี่เนาะเป็นพี่ชายน้องตายเบาเอิกดาวไต นี่เนาะปลูกต้นกล้วย ก็กล้วยมาแต่ไสเนี่ยเอิก ก็กล้วยมาแต่ไสนี่
เพราะว่าจะผู้
โอ้ นั่นพี่น้องปลูกต้นกล้วยไว้ นี่เนาะ ตอนนี้ไอเอิกเพิ่นกำลังใส่เวท เจ็บอะไร <laughs> ที่หน้ากระถือไหม คือว่าแนวน่ะ
ปลาพี่น้องปลาดึง
<laughs>
เดี๋ยวนะ ปลาดึงเบ็ด
มันหมื่นบ่ <laughs> ซบลำหน้า นะพี่น้องบ่าวเอิก ใช้สิไปใส่หม้ออยู่ใส่นี่เอิก
ปลาดึงครับ
เปียกซ้ำ
เขาจะคืองามแต่เลยใต้ทั้งหมดทั้งแบบ
ห่วยเขาคนงะอำเภอมันก็งะแต่
เขางามทุกคนเนาะ นี่ที่เป็นเจตายเนาะ ใส่หมวกก็แบบ
นี่เนาะสิไปใส่หม้ออยู่ใส่อะไรเนี่ยเอิก
ใส่ยูซาเนี่ย
ใช่ยูซ่าเนี่ย
ใส่ฮานะหมดเลย
เนี่ยอันก็เพียง โอ้ก็กล้วยว่าปลูกใส่ยิ้มตาไหว
อันนี้ก็เป็นน้องแก้วเนาะเออไอเอิก
เดี๋ยวเอาเอาเถอะเอาเอาไปเออ
นั่ง
เอาสิเก็บ
เอาไก่ลงมาปีกอยู่หัวหน้าผีแต่ไพ่ได้จะโมเห็น
เอาใส่เรื่อยรถเอาเพลงใส่เรื่อยรถเนี่ยเป็นไง
เนาะน้องแก้ว
เมื่อเดี๋ยวเราซื้อมาจะเก็บ
ผมปนยองคือพ่อเนาะ <laughs> ผมย้องนำพ่อเนาะพี่น้องน้องแก้วกันนะ
ผมผมยอง ตอน พ่อพ่อเพราะว่าผมกุดกูดขอยองซื่อๆ
อืม
ผมเจ้าก็ยองคือกัน
คอยบ่ได้ย้องได้
เนื้อเลยน่าจะเป็นเนาะ
นี่เนาะ อันนี้ก็เขา เขาพระเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ก็เป็นหวยห้องเนาะ ตามให้ตามนะ
ไอ้เอิ้นบ่ได้ใจคอขึ้นเลย
นี่ก็จะเป็นดอกหญ้าเนาะพี่น้อง ดอกหญ้าดอกหยุ่ นี่ เป็นอะไรน้องแก้ว
สบายดี
สิไป จะสิไปยามอีหยังเกาะ
คนสิพยายามตอนกับไอ้เอิร์ก
โอ้
พอดีว่าไอ้เอิร์กเรามาใส่หม้อ
โอ้
ไปนะ
นี่เนาะพี่น้อง
เลือตอน
นี่เนาะ
ดักยามตอน
มื่อนาไปจะไปดักแก้มของเขา เขาก็อยากกินคือกันแต่ว่าเขาใส่ไว้ ขามไปจังได้นะฮะ
ไม่สิเจีย
เนาะพี่น้องวิธีการใส่ของไอ้เอิร์กเนาะ ม่องขาดเนาะ เพราะว่า ม่องนี่ก็ได้ได้ปีเดียว ถ้าที่ซื้อใหม่มันก็ บ่ทันได้กินปลาแบบคุ้มนะ ต้นทุนชีวิตมันต่างกันเนาะก็ได้มองยงเอามาสร้างเอา
เออเด้อ
นี่เนาะ วิธีใส่หม้องค่ะก็ได้ ใส่อยู่ให้หน้าเนาะ
โอ้ค่ะ
ใส่ก็ใส่อยู่ให้หน้าเลยมื้อนั้นน้องใต้ได้ปลาดุกคอกอยู่นี่แหละ
เอาไปมุกกันเนาะ
อืม นี่แหละชีวิตหลังจากอ่า บอกเอิร์กเพิ่นเศร้าถ่ายคลิปเนาะ ชีวิตเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละ ยามเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นก็สินั่งเบ้า
หาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายวิถีชีวิตให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ เพราะว่าน้ำก็กำลังมา แต่รัดไปเขาว่าน้ำสิท่วม
แม่นเขาว่าน้ำสิท่วมเนาะพี่น้อง
อย่าถ่ายเออใส่มองแล้วแต่สิไปยาม
สบายดี
ยามยาม
นี่เนาะ
เด้อช่องน้องแก้วกับช่องน้องต่ายเนาะ
แม่น
แหม
บอกบอกไม่บ่ไงเออ
โอ้นี่เนาะวิธีใส่หม้อ
เดี๋ยวไปติดตามเลย ว่าสิได้ปลาจักโต
น้ำขืนใส่หม้อมันก็ถึงได้เนาะ
พี่นั่นก็ใส่อยู่ให้นี่แล้วก็ถือแตะกระปูกับปลาเข็ง
ใส่อยู่หน้าบาตอก
บอกต่อ
บ่าวเอิร์กเพิ่นก็สิเป็นผู้บ่าวส่งเอเนาะบ่ตัดผมจักเทื่อ
เป็นทรงบีเด้อ
นี่เนาะน้ำก็สิได้ประมาณนี้พี่เนาะ อันนี้ก็เป็นหมากหมากเอียงน่ะ
หมักหมักใส่เอียน
หนึ่ง
ไปเอียนนะ
หนึ่ง
หมักเครือใส่เอียนกินได้ได้นี่
ใส่ไปจนสุดพุ่นเนี่ยใส่หม้อกัน งูเข้านะ
เออหมักอันนี้บ้องบ้องก็จะไปกินหมักอันนี้ลิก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 
มาเอียง
ลิกลิก
กินได้บ่
กินได้
นี่น้องพี่น้องน้องแก้วสิมากินหมาอันนี้ให้เบิ่งหมาเอียงนี่
หมักฝรั่ง
ใส่ กินเป็นบ่
เสียบบ่
อืม กินเบิ่งแหละมึง มันเป็นสมๆบ่
บ้านบ้านคือหมักอันนั้นเด้หมักขี้กา
เอามากินเลย คันมันขมหรือว่ามันสมนี่เตะ
บ้านนี่สิว่าขมสมอยู่
อืมหอมเนาะ
ทั้งหอมทั้งหวาน
อืมหอมแต่มึงเคยกินบ่ละ
บ่เคยจะได้กินเด้อ
กูอยากกูเบื่อตายกูเคยกิน
บ่เบื่อหรอก นี่ฮะสกิน
อืม
มันจะเป็นแบบหมักหมักเนี้ยก็คือหมักขี้กา
หอม มันหอมเนาะ
อืม
นี่อันนี้หน้าหมากหนึ่งอยู่เถอะ โอ้พี่หน้าหมากได้ได้หนึ่ง
โอ้ธรรมศาสตร์เนาะ
พี่น้องพี่น้องพี่หมากได้ได้หนึ่ง เก็บมากินไปน้ำปลาน้ำดงผู้อยู่เถอะผู้ก็หมากได้ได้นะหอมป่ะ หอมอันนี้
เอาถือ ถือบ่ถืออันนี้นะ
นี่น้องพี่น้อง มาอันนี้ ของแกะมาพอพ้นน้ำไหมป่า
ตอนนี้เขาก็มาเพาะผลไม้ป่าเนาะพี่น้อง
นี่ซุ่มหนึ่งกับสิบ
นี
อันว่าทันสุก
่ เขาก็เก็บให้เอื้อยตายกินใส่ใส่บ่หันไหนมือ นี่ แซ่บบ่เจ้า
ไข่ก็ไม่ดีดปากอยู่
เอาบ่นี่
เออเอามา เนาะอันนี้ก็ไม่สิเอาไปเฮ็ดรักมองให้เบาเอิกเนาะ
ส่งเพิ่นกับว่าเอิร์กลูกเล่าไต่เนาะค่ะไปติดตามไปเด้อ
อ่ะ ตอนนี้ก็ใส่หมองมาสุดเลยเนาะพี่น้อง หรือว่าพอจิใส่ไปทางได้อีก
เออ
โอ้ ปัดส่งขึ้นดีๆเบิ้งเบาเอิก
เออ
ปื้อปื้อ หน้าแบบดีเนาะพี่น้อง <laughs>
ทำไมคุณพูดพูดพูด
วิธีใส่หม้อ นี่แหละเรียกว่าเนาะหาเสากินค่ำนี่แหละ
หาเสากินเพศหาเพศกินคำ หาคำกินมื้ออื่นเสา <laughs> ต่อไปเด้อ
เนาะ อย่าเฮ็ดกล่องมันสิติง ยับไปไกลๆติล่ะสิถ่ายนี่คันว่าอย่ามันยื้อก็ยับไปไกลๆนี่เนาะพี่น้องน้องแก้ว เพิ่นญาติเพิ่นบ่งามเนาะส่วนนี้เอ้าสิถามน้องแก้ว
ค่ะ
มีแพทย์ละบ่
เนี่ย
แม่นบ่
<laughs>
มีละบ่
ยัง
ยังน้อยแหละ โปรโมทอะไรติ สินค้าอะไรติ
ใส่สินค่ะ
อ้าว สครับ
ใส่สิครับไปเอามา
เอาเนี่ยนี่เห็นไหมอันนี้เฮ้ย พี่น้องพี่น้องเห็นแมงใหม่ล่ะ ของโปรดประโยชน์เยอะ นั่งกูอยากได้แม่งอันนั้นเนาะไปเอาปะ
ครับบ่
โอ้ไปจะได้บ่เอิก ถือกับบ่ฮะ โอ้พี่น้องก็นั่งใส่แล้วเพิ่นประมาณเนาะ อู้เบิ่งเบิ่งเยอะอย่าพายพายเปล่า มานมานพี่น้องมาน กำลังใส่แล้วเนาะ โอ้บ่เอิกนี่มันตึงเกิน พี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังใส่มันเด้อ โอ้ปลาอีหยังนี่บ่เอิก
ปลาปาก
โอ้น้องพี่น้อง มองมานเด้อสันเด้อเอาคุมาใส่ที่มันสิรุด
อะไรนะ
นะ โอ้น้องแก้วกับบูมากคือกันนะพี่น้อง นี่โอ้ถ่ายไหมนะ
อืม
ได้จักสามตัวนี่ละ
ละเสียงแสบเลยเนาะป่าเลยเนาะ
นี่คนมาน
ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นไหม เอ๊ะหายไปนั่ง
<laughs> นี่
พี่น้องสาว
พยายามไป
อาน้ำใช่ไหมได้
โอ้แน่นอนอดีบอกเอิกนี่พี่น้อง ยามเมื่อเนาะตื่นตัวหนึ่งเนี่ยยามเมื่อได้ แน่นอนไล่โอ้โหตื่นกี่ดู
ไม่ไปครับ
แม่นบ่
ไม่ไปเลย
แม่นบ่มันดูบ่รุดบ่จ้า
รุดแล้ว
พี่บ่รุดจังได้เบิ่งพี่น้อง มวยมันรุดจะได้มองขาด โอ้ โอ้ เกือบถือ โอ้ยมองก็ขาดเป็นปองเป็นปองอยู่
เป็นเนี่ย
อันนี้ก็เป็นดอกลาเวนเดอร์เนาะ <laughs> ดอกซากุระ
ลาเวนเดอร์
นี่เนาะ นั่งแบบย่างกลางทุ่งนา ย่างส้มดอกลาเวนเดอร์ น้องแก้วสาวละ
บ่แม่เขาบ่ได้เอิ้นเขาบ่ได้เอิ้นดอกลาเวนเดอร์ เขาเอิ้นดอกหยังบะ
ตอนนี้เอ๋อก็กำลังยามงูอยู่เนาะ โอ้ยามงู ร้อนแท้ ยามตอน
ถือผู้มันตอน
ไพ่พายามเนี่ยน่ะไอเอิก
พี่ข้าว อู้ทุกคนเห็นบ่ ไปได้ ไปได้พี่ข้าวไปได้
ไป
นี่โว้ยคน
นี่เด้อพี่น้องปีกค่ะเอามาเบิ่ง
คนหัวดูว้าวดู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 
เบิ่งแหละออกเบิ่งแหละ เออกูเห็นแต่ยับออกเบิ่ง
นี่ หัวแตก
พี่น้องยามก็ได้กุ้งสองสามตัว อ่าคือ เนาะเดี๋ยวสิบูป่าไปหาของกิน ตอนนี้ท้องฟ้าคือจะมาออกมางามขนาดเนาะนี่ น้องแก้วก็มาเพาะหมากอันนี้อยู่หัวหน้าอีกแล้วพี่น้อง
กินบ่
อืมกูบ่อยาก
ไปยัง
ไปพยายามเบ็ดเป็น
โอ้แม่งอันนี้มันตอดกูไปเท่าไหร่
ใจ กดไปหามันกลับ
เวียงครับ
นี่ก็เป็นเขาแถวหัวหน้าเนาะ โอ้แม่งอันนี้ครบมือของพี่น้องเอ้ย บอกว่าเพิ่นสิไปยามเบ็ดกบเพิ่นเนาะ เขาก็โอ้หอยนี่คือว่า ตัวสุกตัวบ่สุกดิ ลำกับลำพร้อมกัน สงสัยเขาคนละแนวเด้อ เพิ่นเนาะบ่เออเพิ่นยางไปทางนะ เขาก็ไก่สิสุกเลยเด้ พ่อเหมาบ่ด่ะ พ่อเหมาเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับเหมาบ่ได้งามเลยนี่ อีแม่แล้วเขาว่าฝนตกมันเฮ็ดยากเนาะ ยานโคกเปียก หน้ามน อ้ายจนมันแม่น้อง โอ้ยเอิกป่า ฮะ จาก เอ้มันเห็นไข่ ได้บ่ เออเออดีมาก เอามาเอามา เดี๋ยวกูสิต้มโดดหุ่น กินโดดหุ่น นี่เนาะ
นี่ได้ตัวเป็นหิน ฉันไม่มีแยงก็สน
มีคอยซ้อนมือนั้นได้สี่โต ไปแอน เอาทำไมฮะ นี่อย่าเล่นได้โทรศัพท์ฮะ เออนี่ละครู
ซื้อมาด้วย
ขนาดก็มีแต่น้ำ ผักขะแยงก็โอ้งามขนาด เอาไปกินกับบักขามก่อน เอาเนาะถ้า ส้มคลิป อี พี ต่อไปพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงสวัสดีเด้อบ๊ายบาย